สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับวิธีการสร้างจดหมายเวียนแบบง่ายๆนะครับด้วย Microsoft Word นะครับก็เอาไว้สำหรับตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการพิมพ์จ่าหน้าซองนะครับไม่ว่าจะเป็นจ่าหน้าซองในงานพิธีในการ์ดงานพิธีต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับเราจะใช้จดหมายเวียนเนี่ยมาเป็นตัวในการพิมพ์นะครับก็คือมีฐานข้อมูลมีรายชื่อแขกทั้งหมดแล้วนะครับเราจะเรียกข้อมูลของแขกทั้งหมดเนี่ยมาพิมพ์ในครั้งเดียวเลยทำอย่างไรนะครับนะครับก็มาเริ่มลงมือกันเลยนะครับก็เริ่มต้นนะครับก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมาแล้วก็ไปแทรกตารางนะครับไปแทรกแล้วก็ไปที่ตาราง นะครับก็เอาตารางผมจะสร้างเป็น คอลัมน์เดียวแล้วกันนะครับเป็นคอลัมน์เดียวนะครับ เดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาให้ดูชัดๆนะครับผมจะเอาเป็นคอลัมน์เดียวแล้วกันนะครับก็คือถ้ามีหลายคอลัมน์ก็ว่าไปถ้ามีที่อยู่มีอะไรนะครับแต่อันนี้เป็นแบบง่ายๆเลยนะครับผมขอนะครับเอาข้อมูลจริงเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับรายชื่อแขกนะครับจริงเลยนะครับอ่านประมาณนี้นะครับมาใส่ส่วนตัวหนังสือตรงนี้นะครับมันไม่ซีเรียสนะครับไม่จะเป็นฟอนต์อะไรก็ได้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะอยู่ที่อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ลบออกนะครับพอดีแทรกมาแล้วนะครับมันจะอยู่ตัวที่เป็นการ์ดพิมพ์นะครับว่าจะต้องใช้ฟอนต์อะไรแบบไหนสีอะไรนะครับพอได้ข้อมูลตรงนี้มาเราก็ทำการบันทึกไฟล์ไว้ก่อนครับ บันทึกแฟ้มเป็นเรียกดูนะครับผมจะบันทึกไว้ใน Document แต่ว่าในการบันทึกเนี่ยนะครับให้เราสร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับมันจะได้อยู่ด้วยกันเวลาเราหาจะได้หาง่ายเช่นว่าจด นะครับ จดหมายเวียนแบบนี้นะครับแล้วก็ชื่อตรงนี้ผมจะเอาเป็น ข้อมูลแล้วกันนะครับ ข้อมูลแขกเนาะข้อมูลแขกประมาณนี้นะครับแล้วก็กดบันทึกเข้าไปนะครับก็จะได้ข้อมูลแขกแล้วนะครับ1ไฟล์แล้วต่อมานะครับมาสร้างอีกไฟล์หนึ่งก็ไปที่ไฟล์แล้วก็เอกสารเปล่า นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการนะครับวัดขนาดของการ์ดที่เราจะพิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าการ์ดเนี่ยแต่ละชนิดมันก็ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งการ์ดที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ เป็นการ์ดขนาด 18.5 เซนติเมตรคูณ 13 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำการตั้งค่าก่อนนะครับไปตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ มาที่เค้าโครงแล้วก็มาระยะขอบตรงนี้แล้วก็ แบบระยะขอบกำหนดเองนะครับมากดตรงนี้นะครับหรือถ้าท่านใดเนี่ยนะครับได้ติ๊กเครื่องมาติ๊กบรรทัดเอาไว้แบบนี้นะครับก็คือมุมมองเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมาย ตัวไม้บรรทัดเนี่ยครับติ๊กตรงไม้บรรทัดไว้นะครับเนี่ยนะครับวิธีง่ายสุดนะครับทางลัดก็คือดับเบิลคลิกไปตรงนี้เลยครับมันก็จะเปิดตั้งค่าหน้ากระดาษขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับเราเนี่ยกระดาษเราจะเป็นแนวนอนนะครับมาที่ขนาดกระดาษ ตรงนี้เรากำหนดไปได้เลยนะครับเมื่อกี้เราบอกว่า 18.5 นะครับเราก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ความสูง 13 เซน แค่นี้นะครับแล้วก็ตอบตกลงนะครับมันก็ได้กระดาษตามที่เราต้องการนะครับพอตรงนี้เราอาจจะตั้งมาเป็นกึ่งกลางแล้วก็ enter ลงมา จะให้อยู่เป็นบรรทัดเดียวอยู่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับเปลี่ยนฟอนต์เป็น นี่แล้วกันนะครับไทยชมนมานนะครับแล้วแต่เราจะใช้นะครับฟอนต์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนฟอนต์ลายนิ้วมือนะครับก็คิดว่าน่าจะสวยดีนะครับอาจจะใช้ขนาดประมาณ 22 นะครับแล้วก็สีของฟอนต์นะครับก็เลือกเอานะครับเป็นสีเพิ่มเติมผมจะเอาเป็นสี น้ำเงินแล้วกันนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า ถ้าเราอยากจะให้มีข้อมูลอะไรเราก็พิมพ์เข้าไปก่อนนะครับตรงนี้ พิมพ์คำว่าเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ผมก็เคาะมา2เคาะนะครับเรียนเชิญเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะต้องสร้าง เดี๋ยวผมบันทึกไว้ก่อนนะครับไฟล์บันทึกเป็นนะครับก็เรียกดูมันก็จะไปอยู่ในที่เดียวกันนะครับมันจะได้เป็นระเบียบนิดนึงนะครับก็บอกเรียนเชิญนี่แหละครับก็กดบันทึกไปเลยนะครับบันทึกไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเริ่มนะครับกระบวนการในการสร้างจดหมายเวียนนะครับก็ให้เราไป ที่เมนูที่เขียนว่าการส่งจดหมายนะครับนี่นะครับการส่งจดหมายกดเข้าไปนะครับ พอมาถึงการส่งจดหมายนะครับต่อมานะครับให้เรามาเลือกตัว เริ่มจดหมายเวียนนะครับมาตรงนี้นะครับเริ่มจดหมายเวียนนี่นะครับกดไปตรงเริ่มจดหมายเวียนแล้วก็เลื่อนลงมา ตัวล่างสุดเลยนะครับให้เลือกไปตรงตัวช่วยสร้างจดหมายเวียนทีละขั้นตอนนะครับกดเข้ามาตรงนี้นะผมตรงนี้ผมจะช้าๆนิดนึงนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีฝั่งทางขวามือเนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้นมานะครับเป็น6ขั้นตอนแบบนี้นะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็ให้เรากด เราบอกว่าเป็นจดหมายใช่ไหมครับก็กดถัดไปเริ่มตรงถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยถัดไปกำลังเริ่มเอกสารนะครับกดเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับเขาก็บอกว่าใช้เอกสารที่มีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับเราก็กดคำว่าถัดไปนะครับแล้วก็ไปถึงขนาดเลือกผู้รับนะครับกดเข้าไปครับ พอถึงเลือกผู้รับเสร็จต่อไปนะครับก็ เราก็เลือกไปตรงนี้นะครับมันเลือกอยู่แล้วนะครับใช้รายการที่มีอยู่ ใช้รายการที่มีอยู่เสร็จแล้วก็ให้เรากดมาตรงคำว่าเรียกดูนะครับนี่นะครับใช้รายการที่มีอยู่แล้วก็เรียกดูนะครับกดไปตรงนี้นะครับ กดเรียกดูปุ๊บขึ้นมานะครับเขาก็จะให้เราหาฐานข้อมูลว่าเราจะดึงข้อมูลจากตรงไหนมาสร้างเป็นจดหมายเมื่อกี้ของเราเอาไว้ใน document ใช่ไหมครับชื่อว่าโฟลเดอร์ว่าจดหมายเวียนนะครับเราก็เปิดเข้าไปแล้วก็ข้อมูลแขกตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงข้อมูลแขกแล้วก็กดเปิดขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับเราก็จะติ๊กนะครับเราก็มีอยู่อันเดียวนะครับก็คือชื่อนามสกุลถ้ามันมีที่อยู่มีอีเมลมีเบอร์โทรอะไรเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปหมดทั้งหมดเลยนะครับอันนี้แขกทุกคนก็เลือกมาหมดเรียบร้อยแบบนี้แล้วเสร็จแล้วก็กดไปที่คำว่าตกลงได้เลยนะครับ พอถึงตกลงตรงนี้ปุ๊บ หลังจากตกลงเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บให้เราขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ของตัว เมนูของการส่งจดหมายนี่นะครับแล้วเราไปเลือกตรงคำว่าแทรกตรงนี้นะครับแทรกเขตข้อมูลผสานนี่นะครับกดเข้าไปตรงแทรกข้อมูลประสาน นะครับ แล้วเขาก็จะมีขึ้นมาให้เลือกเราก็เลือกหัวข้อของมันก็คือที่เราสร้างไว้ก็คือชื่อสกุลนะครับ ก็ถูกแล้วนะครับเราก็กดไปตรงที่เป็นว่าชื่อสกุลนี้นะครับกดเข้ามาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีชื่อของหัวข้อหรือคอลัมน์เนี่ยนะครับชื่อคอลัมน์เนี่ยขึ้นมาว่าชื่อสกุลแบบนี้ นะครับขึ้นมาแบบนี้ก็คือตอนนี้เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปลองไปดูที่คำว่าแสดงตัวอย่างนะครับนี่นะครับไปที่คำว่าแสดงตัวอย่างตรงนี้นะครับนี่ไปแสดงผลตัวอย่างผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะเรียกข้อมูลของ ข้อมูลแรกขึ้นมานะครับข้อมูลแรกก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยข้อมูลแรกตรงนี้ขึ้นมานี่นะครับ ของคนแรกของชุดแรกขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่นะครับข้อมูลแรกขึ้นมาให้ดูตัวอย่างแบบนี้แสดงว่าเราเรียกจับคู่ฐานข้อมูลเนี่ยได้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าตรงนี้มันอยากให้มาทางขวาหน่อยนึงก็ไล่มาแบบนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าผลลัพธ์ของเราได้ถูกต้องเราก็ ถ้าหากเราเลื่อนดูนะครับมาตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับเราก็จะเห็นว่าข้อมูลนะครับเนี่ยนะครับข้อมูลจะถูกเปลี่ยนไปนะครับอยู่ที่ว่าอยู่ที่แถวที่เท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือแถวที่5ที่4อย่างเงี้ยนะครับแค่เรากดดูตรงนี้นะครับเริ่มจากแถวที่1เนี่ยนะครับถ้ากดไปอย่างเงี้ยมันก็ข้อมูลจะเปลี่ยนไปตามเลยนะครับ ให้ไปเลือกที่เสร็จสิ้นนะครับตรงนี้นะครับ นี่ไปเลือกที่คำว่าเสร็จสิ้นนี่นะครับและผสานนี่นะครับ แล้วก็เลือกไปตรงคำว่าพิมพ์เอกสารตรงนี้นะครับพิมพ์เอกสารกดเข้าไปพิมพ์เอกสารแล้วเราจะพิมพ์แบบไหนครับเราจะพิมพ์ทั้งหมดที่มีอยู่ก็คือ สมมุติเรามีเป็นร้อยนะครับเป็นร้อยก็แล้วแต่นะครับเป็นร้อยเป็น ร้อยกี่ร้อยกี่ข้อมูลก็แล้วแต่เราจะเลือกพิมพ์ทั้งหมดในคราวเดียวนะครับ จะเลือกพิมพ์ทั้งหมดในคราวเดียว เราก็มาตรงเลือกทั้งหมดตรงนี้ หรือเราอาจจะเลือกเฉพาะระเบียนที่อยู่ปัจจุบันตรงนี้ก็ได้ครับ หรือเราจะเริ่มจากคนที่ 1 ไปถึงคนที่ 20 คนที่ 10 อย่างเงี้ยเราก็เลือกได้แต่ผมจะพิมพ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตอบตกลงนะครับ พอตอบตกลงแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของการพิมพ์นะครับ ก็ให้เราไปเลือกเครื่องพิมพ์ที่เราจะพิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์ด้วย Epson L210 ตัวนี้นะครับ พิมพ์ด้วย Epson L210 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะตอบตกลงตรงนี้นะครับ แต่ก่อนตอบตกลงเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบดูปรินเตอร์ของเรานิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็จะได้นะครับใส่ซองนะครับใส่ซองนะครับ ตอนนี้ซองที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ เป็นการพิมพ์ซองการ์ดงานบวชนะครับ นะครับเราก็ต้องเตรียมนะครับการ์ดนี่นะครับให้เพียงพอกับจำนวนที่เราจะพิมพ์อย่างเมื่อกี้นี่นะครับที่ใส่เข้าไปแล้วก็ดูดีๆนะครับให้ด้านที่เป็นด้านที่เปิดเนี่ยนะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้นะครับอยู่ซ้ายมือแล้วก็รวบรวมมานะครับใส่เข้าไปนะครับในช่องใส่กระดาษของปรินเตอร์ของเรานะครับแบบนี้นะครับแล้วร้อยก็จัดตรงนี้ให้มาให้ชิดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะพิมพ์ได้แล้วนะครับพร้อมที่จะพิมพ์แล้วเดี๋ยวเราจะไปสั่งพิมพ์ที่ ตัว เครื่องของเราที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ พอกลับมานะครับถึงตรงนี้นะครับเครื่องพิมพ์ของเราพร้อมแล้วซองที่เราจะพิมพ์ก็พร้อมแล้ว ให้เราตอบตกลงได้เลยนะครับ พอตอบตกลงเขาก็จะทำการปริ้นแล้วครับตอนนี้ข้อมูลถูกส่งไปแล้วนะครับ ส่งไปที่ปรินเตอร์เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับพิมพ์นะครับ นี่นะครับก็พิมพ์แล้วนะครับนี่นะครับนี่นะครับ คนที่2ก็จะ ถูกพิมพ์ออกมาอีกแบบนี้นะครับนี่นะครับพอพิมพ์ออกมาก็จะได้ในรูปแบบของ รายชื่อแขกที่เราต้องการที่จะส่งไปให้แบบนี้แบบสวยๆเลยนะครับนี่นะครับคนต่อไปก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับก็คือเป็นการพิมพ์ การ์ดนะครับเป็นรายชื่อจ่าหน้าซองนะครับการ์ดงานพิธีต่างๆด้วย วิธีการใช้จดหมายเวียนใน Microsoft Word นะครับเป็นอะไรที่ง่ายและสะดวกจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ